สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้ที่เราจะได้มาพบกันนะคะ ในช่วงของ Zoom Idol นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ <coughs> ขออนุญาต <coughs> ทักทายนะคะ สมาชิกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาสู่ในห้อง Zoom เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ พิมพ์แชทกันเข้ามาทักทายกันนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจค่ะ ในการที่จะมารับฟังเรื่องราวดีๆนะคะ จากไอดอลของเราที่คัดเลือกกันมาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ทุกท่านนั้นติดตามนะคะ แล้วก็รับฟังนะคะ สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่มีประโยชน์ที่ไอดอลของเรานั้นได้นำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปรับใช้ให้ชีวิตมีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ค่ะ <coughs> ต้องบอกว่าสมาชิกซูมทุกท่านคะ แสงสว่างนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นในการเดินทางไกลฉันใด ความเป็นพหูสูตรก็เป็นสิ่งจำเป็นในการบุกเบิก สร้างความเจริญให้แก่ชีวิตฉันนั้นค่ะ เช่นเดียวกับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ที่วัยเยาว์นั้นได้มีโอกาสมาศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของมหาปูชนียาจารย์ และมีกัลยาณมิตรแวดล้อม จนทำให้เกิดแรงบันดาลใจค่ะ ที่จะใช้ในการออกบวชนะคะ เพื่อศึกษาแล้วก็ค้นหาความสุขอันแท้จริงค่ะ ตอนนี้นะคะท่านก็พร้อมแล้วที่จะพูดคุยกับทุกท่านค่ะ ไปกราบนมัสการพร้อมๆกันนะคะ สามเณรวรวุฒิพุทธธรรม สามเณรปริญญาธรรมประโยคห้าวัดพระธรรมกาย สามเณรอุปสมบทอุทิศชีวิต วันอาสาฬหบูชาปีนี้ค่ะ กราบนมัสการสามเณรเจ้าค่ะ
ขอเจริญพรโยมพี่พิธีกรและสมาชิกซูมทุกท่านนะครับ
นมัสการเจ้าค่ะนะคะ โอ้โห สามเณรครับ ตอนนี้สามเณรศึกษาปริญญาธรรมประโยคห้าแล้ว เป็นยังไงบ้างเจ้าคะ ความรู้สึกปลาบปลื้มใจที่จะได้เป็นตัวแทนของสามเณรที่จะบวชอุทิศชีวิตในปีนี้เจ้าค่ะ
ก็ รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าการที่ สามเณรจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้นั้นก็ต้องผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านสิ่งที่เป็นอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็น วัยตอนเด็กที่ยังอยากเล่นอยู่แต่ว่าต้องสละ วัยนั้นออกมาเพื่อมาบวชเรียน แล้วก็ได้บวชเรียนมาจน จะได้บวชอุทิศชีวิตในวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ยากพอสมควรครับ
เจ้าค่ะ ทีนี้สามเณรบอกว่ายากพอสมควร ทีนี้โยมพี่อยากจะให้สมาชิกในซูมนะเจ้าค่ะ ได้มีโอกาสรู้จักกับตัวตนของสามเณรก่อนเจ้าค่ะ ก่อนที่จะมีโอกาสมาบวช แล้วก็ก่อนที่จะมีโอกาสได้รู้จักวัดพระธรรมกายสามเณรเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
ตัวตนก่อนที่ จะได้มาพบพระธรรมกายนะครับตอนนั้นก็ด้วยความที่ว่า เราก็เป็นเด็กนะครับ ก็ จะติดเพื่อนครับเพื่อนชวนไปทำอะไรเราก็จะไปนะครับก็ไม่ได้สนว่า นั่นจะเป็นความดีหรือว่าจะเป็น สิ่งที่ไม่ดีนะครับเราก็ตามเพื่อนไปตลอดเพราะว่า เป็นช่วงที่เราติดเพื่อนมากๆหรือบางครั้ง ถ้า ไม่ได้ไปกับเพื่อนก็จะอยู่บ้านเล่นเกม งานบ้านอะไรก็ไม่ได้ช่วยพ่อแม่ทำเท่าไหร่ครับ ส่วนเรื่องการเรียนก็ ไม่ได้สนใจเลยครับ
อืม
ทุกครั้งที่ สอบวัดผลก็ ลังท้ายตลอด หรือการบ้านที่โยมที่คุณครูให้มาก็ไม่เคยทำครับก็จะไป
อืม ค่ะ
ลอกในห้องเรียนประมาณนี้ครับ
อืม คือตอนนั้นเป็นเด็กๆยังไม่รู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตยังไง ถูกไหมเจ้าคะสามเณร
ใช่ครับ
แล้วมีโอกาสได้มารู้จักวัดพระธรรมกายยังไงเจ้าคะสามเณร
เมื่อเมื่อ วันที่ยี่สิบสองเมษายนครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อืม
โยมพี่ของโยมพ่อนะครับก็เป็นผู้ ผู้นำบุญครับที่วัดก็ได้ประสานงานกับ ทางรถของจังหวัดระยองนะครับ ให้มารับที่หน้าบ้านของตัวสามเณรเนี่ยตอนตีสาม
อืม
ซึ่ง วันนั้นแล้วก็ทั้งครอบครัวครับต้อง ตื่นตอนตีสามเพื่อที่ว่าจะไปวัดพระธรรมกายครับ
อืม ตอนนั้นคือมีใครมาเป็นกัลยาณมิตรเชิญชวนแล้ว แล้วใครเป็น เอ่อ ต้นบุญที่แบบว่าอยากจะมาวัดพระธรรมกายเจ้าคะสามเณร
ก็ ก็โยมพี่ของโยมพ่อเนี่ยนะครับ
อืม คืออยากมาวัดเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าเจ้าคะทั้งบ้านเลยหรือเปล่าเจ้าคะ
เป็นการ ไปวัดวัดวัดพระธรรมกายครั้งแรกครับ
เจ้าค่ะ แล้วพอวันนั้นตื่นตีสามมาวัดพระธรรมกายครั้งแรกมาถึงวัดพระธรรมกายรู้สึกยังไงบ้างเจ้าคะสามเณร
โอ้ ทีแรกที่เห็นนะครับเข้ามาปุ๊บเห็น วิหารหลวงปู่ครับเห็นปุ๊บก็มองดูว่าอันนี้วัดเหรอกำลังมองว่า ตรงไหนคือวัดอยู่ครับ
อืม
เพราะว่า ตอนนั้น ด้วยความเป็นเด็กก็คือประมาณว่าเราไม่เคยเห็นวัดแบบเนี้ย เราเคยเห็นแต่วัดข้างนอก
อืม อืม
ซึ่งจะแบบว่าเออมันทรงนี้นะ
อืม
แต่คือพอเข้ามาวัดวัดธรรมกายปุ๊บโอ้โหวิหารหลวงปู่
ไม่เจอ <chuckles> ไม่เจอ
สภาธรรมกายครับผม กำลังหาจุดที่เหมือนวัดที่สุดอยู่ครับ
อืม แล้ววันนั้นนี่มาร่วมกิจกรรมตั้งแต่เช้ากันเลยหรือเปล่าเจ้าคะทั้งครอบครัว
ใช่ครับ มาตั้งแต่เช้าเลยครับจน จนถึงตอนกลับครับ
เจ้าค่ะ
ด้วยความที่ว่า ไปวัดครั้งแรกครับก็คือ ด้วยกิจกรรมที่ว่าตอนนั้นมีกิจกรรมตอนดึกด้วยก็เลย
อืม
กลับรถเป็นคันเป็นคันสุดท้ายครับคือรถบัสทุกคันนี่กลับหมดแล้ว
โห อืม เจ้าค่ะ ตอนนั้นสามเณรอายุกี่ขวบเจ้าคะที่มาวัดพระธรรมกายครั้งแรก
ประมาณเก้าขวบครับ
ประมาณเก้าขวบก็พอที่จะดูแลตัวเองหรือพอจะรู้ความบ้างแล้ว วันนั้นเนี่ยมีความประทับใจอะไรเกิดขึ้นไหมเจ้าคะ หรือว่าก็มาร่วมกิจกรรมปกติเจ้าคะ
ก็ก็ ก็ด้วยความที่เป็นเด็กครับก็เห็นคนเยอะๆเห็นพระ เห็นการจัดรองเท้าการสวดมนต์นั่งสมาธิ ทุกครั้งที่เห็นก็รู้สึกแบบว่าโอ้วัดอื่นนี่คงไม่ทำแบบนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเห็นประมาณว่าเห็นแค่วัดเนี้ยวัดเดียวที่เรารู้สึกว่า
อืม
เห็นแล้วเราอยากจะมาอีก ทั้งเรื่องความสะอาดความเป็นระเบียบดูแล้วมัน อยากให้คนเขามาทำบุญอีกครับ
อืม เจ้าค่ะ แล้วพอได้มีโอกาสเข้าวัดมาเรื่อยๆเนี่ย โยมพ่อโยมแม่เนี่ยได้บอกไหมเจ้าคะว่าอยากให้สามเณรบวชมีโอกาสได้บวชดู หรือแม้แต่ตัวสามเณรเองเนี่ยพอได้เห็นพระอย่างที่สามเณรบอกแล้ว เห็นพระเห็นต่างๆนานาเนี่ยรู้สึกอยากบวชไหมเจ้าคะสามเณร
ครับ คือ อยากบวชนี่คือตอนนั้นไม่ได้อยากบวชถึงขั้นประมาณว่าบวชเรียนครับแต่แค่ว่า
อืม
แม่อยากให้บวช ก็แค่บวชภาคฤดูร้อนแล้วก็สึกออกไปครับ
อืม เจ้าค่ะ บวชทุกปีเลยหรือเปล่าเจ้าคะสามเณร
ก็น่า ถ้าถ้าบวช วัดแถวบ้านก็จะบวชได้ประมาณสามปีครับแต่มาบวชวัดพระธรรมกายก็ได้แค่ปีเดียว
อืม อืม เจ้าค่ะ เป็นยังไงบ้างเจ้าคะตอนบวชสามเณรได้มีโอกาสเรียนรู้อะไรบ้างในการฝึกตนตอนนั้นเจ้าค่ะ
ก็ แต่ก่อนจะเป็นคนที่ชอบสะสมพวก การ์ตูน
อืม
แผ่นซีดี
เจ้าค่ะ
หรือบางครั้งเห็นเขาได้ของดีๆ ก็อยากได้มั่ง
อืม
แต่พอสามเณรมาบวช ก็ตอนเด็กๆก็ยังคิดไม่ได้หรอกตอนบวชใหม่ๆครับยังคิดไม่ได้ก็พอมันบวชมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บ อยู่ดีๆความคิดที่แบบว่าเราไม่อยากได้หรอกไอ้ของพวกนั้นอ่ะไอ้สะสมทั้งหลายอ่ะ
เจ้าค่ะ อืม
มันรู้สึกแบบประมาณว่ามันสะสมไปเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่เห็นประโยชน์ของของพวกนั้นแล้ว
ใช่ครับ
ทั้งๆที่เมื่อก่อนก็อยากได้
ครับผม
ค่ะ แล้วการมาบวชเรียนมันมี เอ่อ ความคิดที่อยากที่จะมาบวชยาวๆแบบนี้เจ้าค่ะ เมื่อไหร่เจ้าคะ
ก็ขอย้อนไปตอนที่บวช วัดแถวบ้านนะครับ
เจ้าค่ะ
ก็ตอนที่บวชอยู่วัดแถวบ้านเนี่ย ก็จะร้องไห้ทุกวันครับ
อืมทำ
ซึ่งเรานับวันที่จะสึกแล้ว
อืม
นับตั้งแต่วันแรกเลย เหลืออีกกี่วันกี่วันเราจะสึก แล้วพอถึงวันสึกเออเราดีใจเรากลับได้
เจ้าค่ะ
เรากลับได้ไปใช้ชีวิตของฆราวาส ก็เป็นอย่างนี้ทุกปีสามปีร้องไห้ทุกปีครับ
อืม
และจนกระทั่ง ปีนั้นจบป หก คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โยมแม่ก็ พามาสมัคร โครงการหนองแก้วปริยัติธรรมรุ่นที่หนึ่ง แม่ก็พามาสมัครที่ห้อง เอส พี ดี ครับ
เจ้าค่ะ
ก็ เขาก็จะมีนั่งสมาธิกรอกใบสมัคร ประมาณนี้ครับ แล้วก็เข้าโครงการ แต่เนนจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่มาด้วยกัน เขาก็ชวนเนนบวชบอกว่าบวชเรียนไหมสักปีสองปี เนนก็คิดในใจว่า ไม่ได้อยากบวชอะแต่คือ ลองขอลองคิดก่อน จนกระทั่งจบโครงการ สามเณรก็ สึกสึกทั้งสองรูปเลยไม่ได้บวชเรียนทั้งทั้งทั้งคู่นะครับ
เจ้าค่ะ
พอกลับบ้านมาก็รู้สึกดีใจที่เออเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตแบบนี้
อืม
แต่ด้วยที่ว่าตอนนั้นเนนจบป หก วันต่อมาโยมแม่ก็พาไปสมัครเรียนที่โรงเรียนใหม่
อืม
ก็ไปกับโยมแม่สองคนปุ๊บ ก็พอจอดอยู่หน้าโรงเรียนปุ๊บสามเณรก็เห็นโรงเรียน เห็นตึกสูงๆเห็นนักเรียน เห็นคนเยอะๆตอนนั้นรู้สึกประมาณว่าทำไมต้องย้าย
เจ้าค่ะ อืม
ย้ายย้ายเพื่ออะไร ทั้งที่ที่เดิมมันก็ไม่ต่างอะไรจากตรงนี้ แล้วคราวนี้โยมแม่ก็บอกให้ลงรถ เนนก็กำลังจะเปิดประตูปุ๊บ ก็เห็น โยมที่เป็นผู้หญิงอ่ะ ที่เป็นแม่กำลังพาลูกอ่ะ มาโรงเรียนอยู่ พอเห็นภาพนั้นปุ๊บ ความคิดทัศนคติตอนนั้นเปลี่ยนหมดเลย จากที่เราจะ
อืม
มาสมัครเรียนเนี่ยคือตอนนั้นรู้สึกประมาณว่ามันเหมือนเกิดเกิดความสลดใจอะครับ
อืม
มันแบบความคิดคือมันเกิดขึ้นมาเองครับผมก็เลยบอกแม่ไปว่าแม่ครับ ผมจะไปบวชเรียนทางธรรมครับแม่ผมก็ร้องไห้
อืม
ครับ
ร้องไห้นี่คือท่านปลื้มหรือว่ายังไงเจ้าคะสามเณร
ท่านปลื้มครับ
อืม คืออยู่ดีๆก็พอเห็นภาพแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะบวชเรียนเองอย่างนั้นเลยเหรอเจ้าคะ
ใช่ครับ เพราะว่าตลอดที่บวชตามภาคตาม ภาคฤดูร้อนเนี่ยสามเณรไม่เคยคิดว่าจะบวชเรียนครับ
อืม ตอนนั้นมาเพราะว่าโยมแม่ให้มาถูกไหมเจ้าคะ
ให้ให้มาครับ
แต่ทำไมตอนนี้ถึงมีความรู้สึกเปลี่ยนไปว่าอยากจะบวชเรียนเพราะอะไรเจ้าคะ
ก็เพราะเห็น พอเห็นภาพนั้นแล้วมันรู้สึกว่ามันสะท้อนถึงประมาณว่า ในอนาคตอะ เราก็ต้องมาทำแบบนี้ใช่ไหมก็คือพาลูกมาโรงเรียน
อื ม
ก็รู้สึกประมาณว่ามันโอ้ชีวิตมันไม่ได้มีอะไรเลยครับข้างนอก
อืม
ครับมัน
คือ คือเราเห็นภาพ ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าเราจะเลือกในเส้นทางนั้น ก็คือไปเรียนตามปกติ
ครับ
แต่สามเณรคิดว่าเส้นทางอันเนี้ยที่จะมาบวชเรียนมีแก่นสารมากกว่า
ครับ
เลยอยากที่จะมาในเส้นทางนี้ แล้วพอหลังจากวินาทีที่ตัดสินใจแล้ว เป็นยังไงบ้างเจ้าคะ มีโอกาสมาสมัครเรียน แล้วก็เริ่มเรียนเนี่ย มันมีความแตกต่างกับการบวชในระยะสั้นหรือเปล่าเจ้าคะสามเณร
มี ความแตกต่างในระยะสั้น มากครับเพราะว่า ในการบวชระยะสั้นนั้นมันก็เหมือนประมาณว่า เราบวชไปงั้นๆครับประมาณว่าพอจบโครงการก็สึก
อืม
แต่ว่า ถ้าเราบวชเรียนเนี่ยมันคือการที่เราจะเป็นอายุพระพุทธพระศาสนาจะเป็นกำลังหลัก
เจ้าค่ะ
ให้กับพระพุทธศาสนาได้ครับ
อืม
ก็คือ ต้องฝึกตัวเองครับ
อ่า ทีนี้ฝึกตัวเองเป็นยังไงบ้างเจ้าคะสามเณร บทฝึกของสามเณรวัดพระธรรมกายมีอะไรบ้างเจ้าคะ
ก็ ต้องมีความอดทนครับอันดับแรกเลยครับ
อืม เจ้าค่ะ
อดทน มีความเคารพ มีวินัยครับ
อดทนเคารพวินัยนะเจ้าคะ แล้วที่สามเณรเคยบอกว่าตอนสมัยก่อนเนี่ยที่บวชเรียนเนี่ยนะคะ บวช เอ่อ บวช ภาคฤดูร้อนต่างๆเนี่ยจะต้องนับวันในการที่จะรอกลับบ้าน ตอนนี้นับวันไม่ได้แล้วนะคะ สามเณรมีวิธีการยังไงในการที่จะแบบ เอ่อ รักษาใจแล้วก็แบบอยู่กับเพื่อนสามเณรด้วยกันอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อ๋อครับ ก็ต้องบอกว่าตอนที่ โยมพ่อโยมแม่พามาส่งที่วัดพระธรรมที่วัดพระธรรมกายตอนบวชเรียนนะครับตอนนั้นสามเณรกำลังคิดอยู่ว่าสามเณรคิดถูกหรือเปล่านะครับ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าตอนนั้น เณรรู้สึกจะร้องไห้ครับ
อืม
จะร้องไห้เพราะว่า ตอนที่มาส่งอยู่ที่ค่ายจองแชมป์ปุ๊บก็มีพระพี่เลี้ยงมาคอยรับบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลสามเณรให้ดีเลยเดี๋ยวจะ ให้บวชตลอดให้ได้
อืม
แล้วบอกว่าโยมพ่อโยมแม่กลับไปได้แล้ว ตอนนั้นสามเณรก็หันไปมองโยมแม่
<laughs>
สามเณรก็จะร้องไห้แล้วเณรก็รีบเข้าห้องน้ำไปปาดน้ำตาครับ
อืม ปาดน้ำตาของลูกผู้ชายนะคะ
ครับผม
ที่จะต้องห่างจากอ้อมอกของโยมแม่แล้ว แล้วพอปาดน้ำตาเสร็จสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองยังไงเจ้าคะสามเณร
ก็ในเมื่อเราเป็นคนบอกว่าผมเราจะบวชเรียนใช่ไหมครับ คราวนี้ด้วยความที่เฮ้ยเราเป็นคนพูดเองนะ
อืม
เราก็ต้องทำให้ได้เราไม่ได้โดนบังคับมา
เจ้าค่ะ
ครับผม
แล้วขั้นตอน
และอีก
อ่ะ นิมนต์เจ้าค่ะสามเณร
และคือด้วยความที่วัดพระธรรมกาย มีอะไรให้ทำเยอะแยะครับมันเลยประมาณว่า มันจะรู้สึกประมาณว่าเราสนุกเรามีเพื่อนเยอะ เรา มีกิจกรรมต่างๆซึ่งไม่เหมือนข้างนอกครับซึ่งอันนั้นเขาจะดูปล่อยปละละเลยไปครับ
อืม สิ่งที่สามเณรคิดว่าได้มากๆเลยทั้งชีวิตในตอนเด็กที่อย่างที่บอกที่ชีวิตไม่ได้มีจุดหมายปลายทางต่างๆนานานะคะ แล้วก็พอมาถึงได้มีโอกาสฝึกฝนอบรมมาเรื่อยๆเนี่ยเจ้าค่ะ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของสามเณรที่สังเกตเห็นได้จากตัวของสามเณรเองมีอะไรบ้างเจ้าค่ะ
อย่าง แต่ก่อนเณรจะ ไม่ค่อยมีระเบียบไม่ค่อยมีระเบียบครับก็คืออย่างห้องนอน ก็ จะไม่ค่อยจัด
อืม
ไม่มีความเป็นระเบียบเลยครับมีความสกปรกไม่สะอาด
อืม
แต่พอได้มาอยู่ ที่วัด ไม่ใช่ว่าตอนเด็กเราจะคิดได้นะครับ
เจ้าค่ะ
มันพอเริ่มโตมาเริ่มโตมามันเริ่มแบบประมาณว่าเราเป็นเอง
อืม
เราเริ่มแบบประมาณว่าเห็นตรงนี้ไม่สะอาดเห็นตรงนี้ไม่เรียบร้อย เราก็อยากจะเข้าไปทำเข้าไปทำให้มันดูดี
อืม
ให้มันสบายตาแล้วก็สบายใจครับ
ตรงนี้เลย
คือเรื่องระเบียบ
เรื่องระเบียบนะเจ้าคะ
ครับ
ในเรื่องของสมาธิล่ะเจ้าคะสามเณรมีสมาธิจดจ่อกับการเรียนไหม เพราะว่าสามเณรต้องเปลี่ยนจากการเรียนในภาคปกติมาเรียนบาลีอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ต้องใช้ความอดทนความพยายามและความขยันมากน้อยเพียงไหนเจ้าคะ
ต้องบอกว่าต่างกันมากครับเรียนข้างนอกกับเรียนบาลีครับ
อืม
คือถ้าเรียนข้างนอกสำหรับสามเณรครับมันจะมีกขคใช่ไหมครับมันก็กาได้หมดแหละครับ
อืม
มันจะง่ายตรงนี้ครับแต่บาลีครับต้องเขียนอย่างเดียวครับ ต้องมีสติมีความรอบคอบ และไม่ใช่ว่าเราทำได้แล้วเราจะผ่านนะครับ อยู่ที่กรรมการครับ ว่ากรรมการเขาจะตรวจให้เราผ่านหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ต้องเรียนทั้งปีมีความเพียร พอ เหมือนมีบท ประพันธ์อยู่ประพันธ์อยู่บทหนึ่งครับ ฝึกซ้อม มาหลายร้อยวัน แพ้ชนะกัน แค่เพียงวันเดียว เรียนพระบาลี ก็แบบนั้นเทียว ใจต้องเด็ดเดี่ยวอ่านท่องทุกวัน ครับ
บทนี้นี่ทำให้สามเณรใจเด็ดเดี่ยว แล้วก็อ่านท่องทุกวันทั้งปีเลยนะเจ้าคะ จนตอนนี้ถึงปริญญาธรรมห้าเรียบร้อยแล้วนะเจ้าคะสามเณร
ใช่ ครับ
อืมนะเจ้าคะ ต้องสอบถามสามเณรถึงข้อคิดหรือว่าแนวทางในการที่นำมาใช้ในการดำเนินชีวิตในการเป็นสามเณรเนี่ยค่ะ ข้อคิดของครูบาอาจารย์ที่นำมาปฏิบัติมีเรื่องอะไรบ้างเจ้าคะสามเณร
อย่างถ้าของตัวสามเณรเองก็จะเป็นเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตนครับ เพราะว่า ความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย เรา ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ครับใครเขาใครใครเขาก็รักครับ
อืม
อย่างเช่น อย่างปีที่ผ่านมาสามเณรเป็น รองประธานสามเณรใช่ไหมครับก็บางครั้ง เรามีเราเป็นใหญ่ไง บางครั้งเราเราไม่ถือมานะว่าเราเป็นรองประธานนะและเราจะทำอย่างนี้กับน้องก็ได้
อืม
หรือว่าตอนตักอาหารตอนต่อแถวเอาปานะเราสามารถแทรกเข้าไปเลยก็ได้แต่เราไม่ทำอย่างนั้น
อืม อืม
เราลดตัวตัวเองลงมาเหมือนเป็นประมาณว่าเราเป็นเณรธรรมดาคนหนึ่ง
อืม ตรงนี้มันมีประโยชน์หรือว่ามันให้แง่คิดในการดำเนินชีวิตของสามเณรยังไงเจ้าคะ
มันมันก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็ในการดำเนินชีวิตด้วยครับ
ค่ะ
หรือครับ
มัน มัน มันเป็นประโยชน์ยังไงเผื่อว่า เอ่อ สมาชิกซูมที่ได้ติดตามรับชมอยู่เนี่ยจะได้มีโอกาสนำเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยไปสอนลูกหลานบ้างว่าเออการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมันจะช่วยให้เราเป็นคนน่ารักหรือว่าน่าคบหายังไงอย่างเงี้ยค่ะสามเณร
อืมครับก็ความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยก็คือ เราก็เหมือนกับ ผ้าขี้ริ้วอะครับ ก็คือต่อให้มันจะอยู่ต่ำใช่ไหมครับแต่ไปอยู่ที่ไหนเขาก็ มีค่าครับ อยู่ที่ไหนเขาก็ต้องการใช้ใช่ไหมครับอ่า ทีนี้ เหมือน เรารักตัวเองอะครับก็คือเราไม่ไป ถือมานะว่าเราเรียนสูงเราไม่ถือมานะว่าเรามาก่อนบางครั้ง
อืม
เราประมาณว่าเราไม่ถือตนว่าตนเป็นใหญ่เราก็แค่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง อย่างนี้ครับ
อืม ตรงนี้มันก็เลยเพิ่มความ เอ่อ ให้สามเณรเป็นผู้ที่นอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ผู้ใหญ่หรือว่าพี่เณรหรือว่าต่างๆนานาพระอาจารย์ท่านก็จะเมตตาเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมเจ้าคะสามเณร
ครับ
เจ้าค่ะ แล้วอยากจะให้สามเณรได้ขยายความถึงเรื่องของการเรียนบาลีหน่อยเจ้าค่ะสามเณรว่า เอ่อ มีความ เอ่อ ยากง่ายหรือว่าต้องใช้วิธีการยังไงสำหรับของสามเณรส่วนตัวนะเจ้าค่ะเทคนิคเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสามเณรเปรียญธรรมห้าแล้วนะคะว่ามีเทคนิคยังไงเผื่อได้จะแชร์เป็นโน้ตฮาวให้กับ เอ่อ สมาชิกซูมด้วยเจ้าค่ะ
ก็ การเรียนบาลีนะครับ ก็อันดับแรกก็ต้อง มีใจรักก่อนนะครับ ถ้า เราไม่มีใจรักนะครับเราก็ทำอะไรมันก็ มันไม่สำเร็จหรอกครับ อย่างบาลีเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ต้องอ่านท่องทุกวันนะเป็นสิ่งที่ใจต้องจดจ่อกับมันครับ คือ ถ้าเราไม่ จดจ่อกับมันครับมันก็ ไม่สามารถ จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายที่สำเร็จได้ครับ
อืม ก็คือจะทำอะไรก็ตามให้มีใจรัก มีใจจดจ่อ
ครับ ครับผม
นั่นก็จะนำพามาซึ่งความสำเร็จนะเจ้าค่ะสามเณร
ครับ
เจ้าค่ะ ทีนี้สามเณรก็ได้มีโอกาสนะเจ้าค่ะ เข้าวัดมาตั้งแต่เยาว์วัยจนกระทั่งตอนนี้นะคะ จะได้บวชอุทิศชีวิตแล้วนะคะ เป็นตัวแทนของสามเณร อยากกราบเรียนถามสามเณรค่ะว่าความรู้สึกจากใจเจ้าค่ะ ว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับสามเณรบ้างเจ้าค่ะ
อ๋อ วัดพระธรรมกายก็ได้ให้ หลายๆอย่างเลยครับหรือว่าทุกอย่างเลยก็ได้ครับ เปรียบเหมือนมี สระอยู่สระอยู่สระหนึ่งครับที่เต็มเปี่ยมไปด้วย น้ำที่ใสสะอาดนะครับแล้วมีบุรุษคนหนึ่งเนี่ย เป็นผู้ที่เปิดเปื้อนเหงื่อใคร ลงไปอาบในสระนั้น แต่ว่าบุรุษนั้นกลับขึ้นมายังมีเนื้อตัวที่เปิดเปื้อนอยู่ ควรจะโทษ บุรุษนั้นหรือว่าสระนั้นครับ แต่ว่าอีกประการหนึ่งมีบุรุษคนหนึ่ง ขุดสระนี้ไว้ แล้วก็เป่าประกาศบอกประกาศว่า ห้ามบุคคลที่มีเนื้อตัวที่เปิดเปื้อนลงไปอาบ ให้แต่บุคคลที่ มีร่างกายที่สะอาดเท่านั้น ลงไปอาบได้
อืม
แล้วสระสระว่ายน้ำนั้นมันจะมีอะไรครับ
อืม
วัดพระธรรมกายที่สามเณรได้บวชที่วัดพระธรรมกายก็เช่นกันครับ เป็นไปเพื่อ ละชั่วประพฤติดีครับ อบรมจิตใจให้บริสุทธิ์ แสวงบุญสร้างบารมีขัดเกลากิเลสอาสวะตัวเอง นี่คือสิ่งที่วัดพระธรรมกายได้ให้กับตัวสามเณร
อืม เจ้าค่ะ นะคะ แล้วในส่วนของข้อคิดเจ้าค่ะ ที่สามเณรได้ยึดถือปฏิบัติเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตมีเรื่องอะไรบ้างเจ้าคะ
อืมความไม่ประมาทในการใช้ชีวิตครับ ก็คือ อย่างตอนเนี้ยตัวสามเณรเนี่ยก็ยังแข็งแรงอยู่ยัง ยังอายุยังน้อย เราก็ไม่เคยคิดว่า ความตายมันจะมาถึงเราหรอก เราก็ ตอนบวชใหม่ๆบางครั้งก็ยังมีความประมาทอยู่บ้าง จนกระทั่งโตมามันคิดได้อย่างนี้ว่า ความตายเนี่ย มันไม่เลือกสถานที่แล้วก็ ไม่เลือกเวลา ครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสถามพระอานนท์ว่า วันหนึ่งเธอ ระลึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ก็กราบทูลว่าวันละเจ็ดครั้งพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็ตอบก็ทรงตรัสว่า ตถาคตนึกระลึกถึง ทุกทุกช่วงลมหายใจเข้าออก พอสามเณรได้ยินไปได้รู้ประโยคนี้ปุ๊บก็ทำให้สามเณรคิดว่า ขนาดพระพุทธเจ้ายังนึกถึงความตายตลอดเวลา ดังนั้น ชีวิตของเราก็ ควรจะ ตามรอยท่านแบบนั้น ครับ
นึกถึงความตายจะได้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตแล้วก็ดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ถูกต้องนะเจ้าค่ะสุดท้ายอยากให้สามเณรได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับญาติโยมเจ้าค่ะที่มีส่วนในการสนับสนุนให้สามเณรเนี่ยได้มีโอกาสเรียนนะเจ้าค่ะสนับสนุนสิ่งต่างๆนานาจนสามเณรหลายๆรูปในวัดพระธรรมกายได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนแบบนี้เจ้าค่ะ
ครับ ก็ ขอ กราบขอบคุณพระเดชขอกราบขอบคุณหลวงพ่อนะครับทั้งสองนะครับที่ ได้สร้างวัดสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม ให้ลูกๆที่ได้ตามมาในภายหลังนะครับได้ มาทำตาม ความฝันของท่านนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณพระอาจารย์พระพี่เลี้ยง เพื่อนสหธรรมิก ทุกๆรูปทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะผ่านมาด้วยความหวังดีจะผ่านมาด้วยความ ไม่หวังดีก็ตามนะครับ ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะ ดีหรือไม่ดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณครับเพราะว่าทุกสิ่งมันล้วนเป็นบทเรียนเป็นบทฝึกของผมนะครับที่ทำให้ผมอยู่ได้ถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณญาติโยม ที่คอยทนุบำรุง พระพุทธศาสนาทุกๆท่านนะครับถ้าเกิด หากขาดทุกท่านเหล่านั้นนะครับก็พระศาสนาก็จะเดินหน้าไปต่อไม่ได้นะครับ ขอบคุณครับ
โหวันนี้นะเจ้าค่ะได้รับเรื่องราวดีๆโดยเฉพาะเรื่องของการเปรียบเทียบที่สามเณรได้เปรียบเทียบเรื่องราวของบ่อน้ำกับชายคนหนึ่งเนี่ยมันทำให้เห็นภาพเลยนะเจ้าค่ะว่าโอ้โหสิ่งต่างๆที่หล่อหลอมให้สามเณรเป็นอย่างทุกวันนี้เนี่ยมันมีความหมายแล้วก็มีคุณค่าต่อพระพุทธศาสนามากๆวันนี้นะเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณในความเมตตาของสามเณรวรวุฒิพุทธธรรมนะเจ้าค่ะที่ได้มีโอกาสมาเป็น Zoom Idol นะคะในวันนี้ให้กับรายการกราบขอบพระคุณสามเณรเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
เจริญพรครับ
นะคะเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะเราก็มารับฟังกันเพื่อเป็นกำลังใจค่ะในการมีแง่คิดในการดำเนินชีวิตรวมไปถึงถ้าข้อมูลต่างๆเหล่านี้ดีงามก็เชิญชวนนะคะให้แชร์ไปให้ถึงลูกหลานหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านสามารถที่จะส่งเสริมให้บุตรหลานนั้นมีโอกาสได้มาบวชเรียนมาศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้ลาสมาชิกซูมไปก่อนทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ